ชนาธิป นำทัพ แบโผ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุดลุยคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบแปด ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี มาโนโพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนจึงประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ โดยมีนักกีฬาทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสาม คนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ธีราทรบุญมาทันสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สอง นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สาม พรรษาเหมวิบูลย์สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สี่ สุภชัยใจเด็ดสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ห้า สุพนัทเหมือนตาสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด หก สารัชอยู่เย็นสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด เจ็ด ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์สโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด แปด พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด เก้า กิติพงษ์ภูแถวเชือกสโมสรบีจีปทุม ยูไนเต็ด สิบ กฤษดากาแมนสโมสรชลบุรี เอฟซี สิบเอ็ด ชานรงค์พรหมศรีแก้วสโมสรชลบุรี เอฟซี สิบสอง ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์สโมสรชลบุรี เอฟซี สิบสาม บดินทร์ผาลาสโมสรการท่าเรือ เอฟซี สิบสี่ ธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือ เอฟซี สิบห้า สุพนันท์บุรีรัตน์สโมสรการท่าเรือ เอฟซี สิบหก กำพลปฐมรกุลสโมสรราชบุรี เอฟซี สิบเจ็ด จักรพันธ์แก้วพรหมสโมสรราชบุรี เอฟซี สิบแปด วีระเทพป้อมพันธ์สโมสรเมืองทอง ยูไนเต็ด สิบเก้า พิชาอุทราสโมสรเมืองทอง ยูไนเต็ด ยี่สิบ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์สโมสรทรูแบงคอก ยูไนเต็ด ยี่สิบเอ็ด เฉลิมศักดิ์อักขีสโมสรโปลิศเทโร เอฟซี ยี่สิบสอง สุภโชคสารชาติสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ ซัปโปโร ยี่สิบสาม ชนาธิปสงกระสินสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด มีดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่ที่ หนึ่ง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติตรินิแดดและโตเบโกพบทีมชาติทาจิกิสถานถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play คู่ที่ สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซียถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง และ เอ ไอ เอส Play วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงชนะเลิศอันดับที่ สาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมแพ้คู่ที่ หนึ่ง พบกับทีมแพ้คู่ที่ สอง ชิงชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชนะคู่ที่ หนึ่ง พบกับทีมชนะคู่ที่ สอง ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี